สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดในช่วง รอบค่ำวันนี้นะครับ ต้องเรียกว่าเตรียมรับมือนะครับมาแล้ววันที่หนาวที่สุดในรอบปีนะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นวันหนึ่งที่หนาวที่สุดในรอบหลายปีด้วยซ้ำนะครับ ก็คือในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ครับวันจันทร์ที่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เตรียมรับส่วนของลมหนาวแล้วก็ ในช่วงค่ำคืนนี้น่าจะต่อเนื่องจนกระทั่งพีคสุดในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ อุณหภูมิจะลดลงอีกนะครับแล้วก็ที่สำคัญจะมีลมกระโชกแรงด้วยก็เฝ้าระวังนะครับ ในส่วนของท่านผู้ชมที่อยู่ในโซนนี้โดยเฉพาะนี้นะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่นะครับมีสิทธิ์ที่จะต่ำกว่าสิบองศานะครับ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเก้าองศาเซลเซียสนะครับในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ อำเภอปายเจ็ดองศาเซลเซียสนะครับแม่แจ่มเชียงใหม่เก้าองศาเซลเซียสอมก๋อยเก้าองศาเซลเซียส แม่เสรียงขุนยวมสิบองศาเซลเซียสตรงนี้คือพื้นที่ราบนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นพื้นที่ดอยมีโอกาสที่จะแตะ ห้าหก องศาเซลเซียสนะครับ ชัยปราการเชียงดาวสิบองศาเซลเซียสของเชียงใหม่นะครับพื้นที่ราบนะครับ ยอดภูต่ำกว่าแปดองศาเซลเซียสนะครับเชียงรายสิบเอ็ดองศาเซลเซียสพะเยา สิบสามองศาพื้นที่ราบนะครับลำปางสิบสององศาพื้นที่ราบนะครับย้ำว่า ยอดดอยหรือว่ายอดภูมีต่ำกว่าห้าองศาแน่ๆนะครับอำเภอสองจังหวัดแพร่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสนะครับ อำเภอปัวจังหวัดน่านสิบองศาอำเภอเมืองน่านสิบองศาแล้วก็หนาวที่สุดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านหกองศาเซลเซียสนะครับพื้นที่ราบนะครับ ถ้าเป็นยอดภูบ่อเกลือนี่ น่าจะมีแม่คะนิ้งให้เห็นนะครับในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ อีกโซนหนึ่งนะครับ ทางด้านอีสานเช้าพรุ่งนี้ภูเรือจังหวัดเลยเก้าองศาเซลเซียสนะครับบริเวณพื้นที่ราบถ้าเป็นยอดภูหรือว่ายอดดอย มีโอกาสที่จะต่ำกว่าห้าองศาเซลเซียสนะครับ จังหวัดเลยสิบองศานะครับหนองบัวลำพูพื้นที่ราบสิบองศาอุดรธานีสิบองศาเซลเซียสนะครับพื้นที่ราบ ถ้าเป็นยอดภูหรือว่าบริเวณหุบเขาน่าจะต่ำกว่าสิบนะครับ แปดถึงเก้า องศาเซลเซียส บึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับประมาณ เก้าถึงสิบ องศาเซลเซียสในเช้าวันจันทร์ที่สิบสาม มกราคมนี้นะครับสกลนครสิบเอ็ดองศาเซลเซียสเพชรบูรณ์สิบสามนะครับชุมแพสิบเอ็ดองศาเซลเซียสขอนแก่นนะครับ พื้นที่ราบประมาณสิบเอ็ดองศาเซลเซียสนะครับยอดภูต่ำกว่าสิบนะครับ กาฬสินธุ์สิบสามนะครับมุกดาหารสิบสามองศาเซลเซียสร้อยเอ็ดพื้นที่ราบสิบสามองศานะครับ ยอดภูมีต่ำสิบนะครับช่วงนี้นครราชสีมานะครับอำเภอเมืองสิบสามองศาปากช่องโคราชสิบสององศาบริเวณยอดเขาใหญ่น่าจะต่ำกว่าสิบนะครับคอนบุรีสิบสององศานางรองบุรีรัมย์สิบสามองศาเซลเซียส มหาสารคามสิบสามนะครับสุรินทร์สิบสาม ศรีสะเกษสิบสี่องศาเซลเซียสนะครับบริเวณพื้นที่ราบ ขุขันธ์สิบสามแล้วก็ยอดภูนะครับรอยต่อชายแดนไทยกับ กัมพูชาน่าจะต่ำกว่า ใกล้แตะสิบนะครับ อุบลราชธานีสิบสี่องศาเดชอุดมสิบสี่องศากันทรลักษณ์สิบสามองศาเซลเซียสนะครับน่าจะต่ำลงเรื่อยๆนะครับโซนตะวันออกนะครับ ปราจีนบุรีสิบเจ็ดสระแก้วสิบหกนะครับฉะเชิงเทราสิบแปดองศาชลบุรีสิบแปดนะครับ ระยองจันทบุรีตราด สิบเจ็ด สิบแปด องศานะครับ ในขณะพรุ่งนี้เช้ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับอยู่ที่ สิบแปด สิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ต่ำสุดอาจจะถึงสิบเจ็ดนะครับ ปทุมธานีสิบเจ็ดองศานะครับนครปฐมสิบเจ็ดองศาเซลเซียสสุพรรณบุรี สิบหก สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับเช่นเดียวกับลพบุรี สิบหก สิบเจ็ด องศา มวกเหล็กสระบุรี สิบสาม สิบสี่ องศานะครับเช่นเดียวกับวังม่วงลพบุรีนี่นะครับ นครสวรรค์ สิบสี่ สิบห้า องศาพื้นที่ราบนะครับถ้ายอดภูมีโอกาสแตะใกล้สิบนะครับ แล้วก็อุทัยธานีนะครับ สามสิบสี่ องศาอุ้มผางจังหวัดตากองศาพื้นที่ราบนะครับถ้ายอดภู น่าจะต่ำกว่าองศานะครับทองผาภูมิสิบห้าองศาเซลเซียสนะครับ ไซโยกกาญจนบุรี สิบห้า สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ พื้นที่ราบนะครับยอดภูหรือว่ายอดดอย ต่ำกว่าสิบนะครับ พิจิตรนะครับสิบสี่องศาเซลเซียสพิษณุโลกนะครับสิบสามองศาพื้นที่ราบนะครับยอดภูมีโอกาสต่ำกว่าสิบนะครับ สุโขทัยสิบสามนะครับแล้วก็ ทางด้านนครไทยพิษณุโลกสิบสองชาตการสิบสององศานะครับ ภูเรือจังหวัดเลยนะครับรอยต่อระหว่างจังหวัดเลยกับพิษณุโลกมีโอกาสแตะ ห้าหก องศาเซลเซียสนะครับเชื่อมไปจนถึงจังหวัดน่านนะครับโดยเฉพาะอำเภอบ่อเกลือนะครับ ถือว่าเป็นวันที่หนาวที่สุดใน รอบหลายปีนะครับแล้วก็รอบปีหกแปดแน่นอนนะครับหกเจ็ด หกแปดนะครับวันนี้หนาวที่สุดนะครับ แล้วก็ทางด้านเหนือตอนบนเอ่อภาคใต้ตอนบนนะครับเพชรบุรีสิบแปดองศาเซลเซียสนะครับชะอำสิบแปดองศานะครับปราณบุรีหัวหิน สิบแปด สิบเก้า องศากุยบุรียี่สิบองศานะครับ ประจวบคีรีขันธ์ยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสนะครับ นี่คือในส่วนของอุณหภูมิที่ลดลงต่ำสุดในช่วงเช้า ของวันจันทร์ที่สิบสามมกราคมนะครับเป็นเช้าวันที่หนาวที่สุดนะครับ แล้วก็พอช่วงวันที่สิบสี่นะวันอังคารที่สิบสี่ ก็ยังคงหนาวนะครับแต่ว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้นมาเล็กน้อยแต่ภาพรวมก็ยังหนาวอยู่นะครับ ในวันที่สิบสี่นี้ก็จะ ภูเรือจังหวัดเลย สิบเอ็ด องศานะครับหนองบัวลำพู สิบสอง อุดร สิบเอ็ด นะครับ หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม สิบเอ็ด สิบสอง องศาเซลเซียส อีสานตอนกลางนะครับขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมหาสารคาม สิบเอ็ด สิบสาม องศาเซลเซียส สิบเอ็ดถึงสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับอีสานตอนใต้นครราชสีมา บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี สิบสาม สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ทางด้านตะวันออกปราจีนบุรีสระแก้ว ฉะเชิงเทราชลบุรีจันทบุรีตราด สิบห้า สิบหก องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานคร สิบแปด สิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สิบแปด สิบเก้า องศากาญจนบุรี สิบสี่ สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ ทางด้าน ลพบุรีสระบุรี สิบห้า สิบหก องศาอุ้มผางจังหวัดตาก สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ทางด้านแม่สอดพบพระ สิบสาม สิบสี่ องศาอมก๋อยเชียงใหม่ สิบเอ็ด องศานะครับแม่เสรียงแม่ฮ่องสอน สิบ องศาเซลเซียส อำเภอปาย เก้า องศาเซลเซียสนะครับ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน สิบเอ็ด องศาเซลเซียสชัยปราการ สิบสอง องศาเชียงดาว สิบสอง องศา เชียงราย สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับพะเยา สิบสาม สิบสี่ ลำปาง สิบสอง นะครับแพร่ สิบสี่ องศา ปัวกับอำเภอเมืองน่าน สิบถึงสิบเอ็ด องศานะครับแล้วก็หนาวสุดบ่อเกลือนะครับ เจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ อุตรดิตถ์ฟากท่า สิบสอง องศาเซลเซียสชาติตระการ สิบสาม องศานะครับ หล่มสัก สิบสาม องศาเนินมะปราง สิบสาม องศาเซลเซียสชนแดน สิบหก องศานะครับ นี่คืออุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าวันที่หนาวที่สุดก็คือวันที่ สิบสาม มกราคมนะครับหลังจากนั้นอุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้น แต่ภาพรวมก็ยังคงหนาวเย็นอยู่นะครับภาพรวมยังคงมีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องนะครับ หนาวกันยาวๆนะครับแต่ว่าวันที่ สิบสามนี่คือเป็นวันที่หนาวที่สุดนะครับ แล้วก็พอวันที่ สิบห้า นะครับอุณหภูมิก็จะเริ่มสูงขึ้นแต่ภาพรวมก็ยังหนาวอยู่นะครับโดยเฉพาะตอนบนของภาคนะครับตอนบนของประเทศนะครับ ทางด้านแม่ฮ่องสอน สิบเอ็ด สิบสอง องศานะครับเชียงใหม่เชียงราย สิบสาม สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับจังหวัดน่าน สิบสอง องศาแล้วก็ อำเภอบ่อเกลือก็เริ่มสูงขึ้นนะครับแปดองศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็อีสานตอนบน จังหวัดเลยจังหวัดหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม สิบสาม องศา สิบสาม สิบสี่ องศาเซลเซียส แล้วก็ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม สิบสี่ สิบห้า องศาเซลเซียส นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ สิบแปด สิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ ยอดภูก็ สิบเอ็ด สิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครและปริมณฑล สิบเก้า ยี่สิบ องศาเซลเซียสครับ ตะวันออก สิบเจ็ด สิบแปด องศาเซลเซียส เหนือตอนล่างกลางตอนบนอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ นี่คืออุณหภูมิในช่วงวันที่ สิบห้า วันพุธนะครับ จังหวัดเพชรบุรีก็เริ่มสูงขึ้นนะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมรับมือนะท่านผู้ชมช่วงเช้าวันพรุ่งนี้หนาวที่สุดในรอบหลายปีนะครับ ในรอบปี หกเจ็ด หกแปด นะครับ เป็นข้อมูลมาแชร์ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ